สวงวะตัว เอาหอมไปนำ ผมซอยใส่ข้างในเลยนะแม่หอมก็เลย อืม อืมมันใส่น้ำหน่อยนึง นี่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุขคนนะครับพบพ่อกับผมจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับ มาพี่น้อง เมนูส้มเนาะ ออกคล้ายๆคือจังเมี่ยงบ่พี่น้อง <laughs> บักม่วงน้อยครับแต่ว่าเพิ่นเอิ้นบักม่วงเบาเนาะ มากับแจ่วอันนี้เป็นแจ่ว แจ่วปลาแดกบ้านเฮาพี่น้อง ใส่กับหอมน้ำเนี่ย เนาะโอ้ <laughs> เรามาเทแหลกเบิ่งก่อนพี่น้อง อ่ามาฝากพี่น้องเบิ่งกินเมนูส้มเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมามาพี่น้องมา ตุยบักม่วงส้มกับจ่ากวางเบิ่งดู อื้อหือ ส้มปิ๊ด อันนี้เป็นบักมี่น้อยพี่น้อง ออกฝาดฝาด ว่าหน่อยเนี่ยมาสวมกัดผมนะพี่น้อง บ้านเขาเอิ้นบักม่วงหยังเนาะ ม่วงกะล่อนบ่ คือจั่งใด ฮ่า เมนูสวงวะตัว เอาหอมไปนำ ผมซอยใส่ข้างในเลยนะแม่หอมก็ได้ อืม อืมอันนี้ใส่น้ำหน่อยนึง นี่ ช่วงแรงๆเนาะพี่น้อง ยามมัน ยามเพิ่นที่ออก ส่วน คือบ่เห็นปลาแดกหน่อย อย่างตรงนี้ตอนปลาแดกหน่อยมันอยู่ในไหนบ่ โอ้ ยางคักยางคักน้อง ตะไคร้จักหน่อยเนาะ ถามว่าหน่อยๆพิษสงมันคือไรแรงเลยเดียว บัดเท่านั้นพี่น้อง น้องว่าส้มบ่ติ <laughs> หมดตอนนั้นพี่น้องเอ้ย บอกว่าละเมนูเมนูซืนหมอกกอกตัวเมนูเนี่ย อื้อหือ อันที่กินซอยไว้พี่น้อง โอ้ หอมนี่ก็เข้ากันเอาก็หอมใช้น้ำด้วยหมดเนี่ย กินไปตาหวานไปบ่พี่น้อง พี่น้องว่าจากของ เฮ็ดจิบ เที่ยก็ยิ้มเนี่ย เที่ยก็อาการออกติ แม่นพี่น้อง อันนี้ มันสมสิเฮ็ดเฮ็ดหน้าตาให้มัน บ่สมก็บ่ <laughs> เอา อื้อหือ ตอนปลาแดกนำ ความแข็งแก้วโอ้ย จังข้าวเดียวนะ พี่น้อง คักพี่น้องเอาจักตอนเนาะ โอ้ ซื่นดีครับ บ่เคยเอามาลงช่องให้พี่น้องเบิ่งหรอกครับนี่แหละครับทีแรกจ่ากวางกินบกม่วง พี่น้องคนก็ถามว่าจ่ากวาง <laughs> กินหวานเป็นบ่เป็นอยู่พี่น้องครับ มามาพี่น้อง เอาพี่น้องครับ บักม่วงน้อยบักม่วงเบาท่านเพิ่นว่า นะครับ ลองเอามากินมาฝากพี่ตอนน้องทุกๆท่านเบิ่งนะครับโอ้ สมบักย่างคักพี่น้องเอ้ย สมแบบกำลังง่วงๆนี่ ซื่นนะครับเอามากับแจ่วปลาร้าบ้านเฮาแจ่วปลาแดกนี่แหละครับใส่พวกพริกใส่ข้าวคั่วเนี่ยใส่ปลาแดกเข้าไปเนี่ยแล้วก็ซอยหอมเข้าไปเนี่ยนะครับน้ำตาลผงชูรสเข้าไปนะครับพี่น้องครับแซ่บใส่กันนะครับฝากพี่ต้อนน้องทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่รับชมคลิปของจ่ากวางกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ทุกๆช่องทางนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ